สิบ ข้อที่ควรรู้ก่อนจะยื่นกูกับธอส ไปที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าธนาคารสีส้มนะคะ เป็นธนาคารเพื่อที่อยู่อาศัยของรัฐบาลนะคะ มันเลยทำให้มีรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือนะ อย่างล่าสุดนะคะ ในเรื่องของดอกเบี้ยนะ เป็นหนึ่งในธนาคารที่ยังไม่ปรับอัตราดอกเบี้ยนะ แบงก์สีอื่นๆเขาปรับ เอ็ม อาร์ อาร์ ขึ้น เจ็ด กว่าแล้วนะคะ ยังมีธนาคารนี้นะคะที่ยังไม่ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะข้อสองค่ะ เนื่องจากเป็นธนาคารของรัฐบาลนะคะ ก็จะมีสวัสดิการออกมาเยอะนะ ในเอ่อเกี่ยวกับข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือบริษัทที่ทำ เอ็ม โอ ยู มีสวัสดิการกับที่นี่อยู่นะ มันเลยทำให้เปอร์เซ็นต์ ดี เอส อาร์ สำหรับคนกลุ่มนี้จะได้ค่อนข้างสูงค่ะข้อสามค่ะ อัตราผ่อนล้านละถูกนะคะ ก็อัตราผ่อนล้านละ เวลาที่มันต่ำเนี่ย มันจะมีข้อดีในเรื่องของการยื่นสินเชื่อผ่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้ยอดผ่อนแต่ละเดือนเนี่ยไม่สูงมากค่ะสามค่ะ ในเรื่องของอายุผู้กู้นะ ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ ให้สูงสุดแล้วนะคะ อยู่ที่สูงถึง เจ็ดสิบ ปีเลยนะคะ และระยะเวลาในการเป็นหนี้ยาวนานถึง สี่สิบ ปีค่ะซึ่งต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่มีอายุเยอะแล้วแล้วกังวลในเรื่องของระยะเวลาผ่อนค่ะ ข้อที่ห้าค่ะแบงค์นี้นะคะรับ zero credit ด้วยนะคะ ใครที่ไม่มีประวัติการผ่อนชำระมาก่อนนะ ไม่เคยมีบัตรเครดิต ไม่มีการชำระใดๆในระบบเลยนะคะ ที่นี่ welcome ค่ะ ข้อที่หกนะคะ อันนี้คือที่นี่แอบกระซิบนะคะว่าเขาไม่ซีเรียสเรื่องการเช็คบูโรนะคะ ใครเช็คบ่อยเอ่อแค่ไหนนะคะ ที่นี่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ เขารับรายได้จากต่างประเทศด้วยนะคะ แต่ทำอยู่ในบริษัทที่ชื่อว่า Sun Gateway นั่นเองค่ะ ข้อแปดค่ะ ที่นี่นอกจากพนักงานประจำแล้วนะคะ เขายังชอบสายอาชีพอิสระด้วยนะคะ แล้วก็มีข้ออนุโลมค่อนข้างเยอะสำหรับอาชีพอิสระค่ะ ข้อเก้าค่ะ ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ามีออกมาค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจใดๆ หรือบ้านหลังแรกบ้านสองบ้านล้านหลังบ้านโปรเพื่อคุณโปรสารลักโปรคือใดๆคือโปรเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าบางโปรเนี่ยจะฟรีค่าประเมินด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อค่าใช้จ่ายต่างๆ มีการลดอัตราตรึงดอกเบี้ยแบบนี้นะคะ โปรจะค่อนข้างเยอะมากๆเลย ข้อสิบสุดท้ายนะคะ ธนาคารนี้เขาดูในเรื่องของ statement ด้วยนะคะ เราก็คิดความสามารถให้จาก statement ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายเจ้าของกิจการอาชีพอิสระนะคะ มิลินว่าต้องชอบสิ่งนี้นะคะ เพราะมิลินก็ ใช้ statement ในการยื่นแล้วก็ผ่านมาแล้วด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะในเรื่องของระยะเวลาในการยื่นกู้นะคะส่วนตัวแล้วมิลินใช้เกือบสองเดือนเลยนะในแง่ของอาชีพอิสระเจ้าของกิจการแบบนี้นะคะแต่เคยเห็นเคสที่เป็นพนักงานประจำหรือข้าราชการนี่นะเขาใช้เวลาน้อยมากเลยนะคะประมาณไม่ถึงสามอาทิตย์ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับอาชีพของเพื่อนๆด้วยนะใครที่จะ เซ็นสัญญาจะซื้อจะขายนะคะก็ขอเผื่อๆไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ